ระบบนี้จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้านะคะ กรณีที่ลูกค้าจอดรถตากแดดไว้นะคะ ลดอุณหภูมิในตัวรถนะคะ แล้วก็ช่วยวอร์มเครื่องยนต์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ จากแอนลิซ่า Honda Masuk นะคะ วันนี้จะมาอธิบายการใช้งานของ Remote Engine Start นะคะ ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์พร้อมระบบปรับอากาศ ซึ่งมีอยู่ใน Honda Civic นะคะ ทุกเกรดค่ะ ตั้งแต่ อี แอล อี แอล Plus แล้วก็ อาร์ เอส ค่ะ เงื่อนไขการใช้งานนะคะ อันดับแรกนะคะ ประตูทั้ง สี่ บานต้องปิดสนิท ฝากระโปรงหน้า ฝากระโปรงท้ายต้องปิดสนิทค่ะ กุญแจรถทั้ง สอง ดอกต้องอยู่นอกรถนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ต้องจอดรถอยู่ที่เกียร์ พี ค่ะ อันดับแรกนะคะ ลูกค้าต้องล็อกรถก่อนนะคะ กดปุ่มล็อกหนึ่งครั้งค่ะ ไฟกระพริบขึ้นค่ะ แล้วกดปุ่มโฮค้างไว้ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ปล่อยค่ะ พอระบบทำงานแล้วนะคะ จะมีไฟกระพริบขึ้นด้านข้าง ด้านหน้าด้านหลังนะคะ สามครั้ง สองชุดค่ะ ระหว่างที่รถสตาร์ทอยู่นะคะ ตอนนี้รถของเราล็อกอยู่ค่ะ ไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องความปลอดภัยนะคะ แต่ถ้าลูกค้าต้องการใช้รถค่ะ นำมือสอดเข้าไปนะคะ ปลดล็อกหนึ่งครั้ง แล้วเข้ามาในรถค่ะ เหยียบเบรกหนึ่งครั้งนะคะ พร้อมกดปุ่มสตาร์ทเพื่อยืนยันการใช้งานอีกครั้ง และขับรถออกไปได้เลยค่ะ ถ้าลูกค้าใช้ระบบ Remote Engine Start แล้วนะคะ และลูกค้าลืมนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ภายใน สิบ นาทีเขาจะดับเครื่องเองค่ะ แต่ถ้าลูกค้าต้องการยกเลิกเลย กดปุ่มโฮนะคะ ค้างไว้ สาม วินาที เขาก็จะปิดระบบทันทีค่ะ ระบบนี้นะคะ สามารถสั่งสตาร์ทได้ สอง ครั้งติดต่อกันค่ะ ถ้าครั้งที่ สาม ลูกค้าต้องมาที่รถนะคะ เพื่อสตาร์ทรถด้วยตัวเองค่ะ ระบบนี้จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้านะคะ กรณีที่ลูกค้าจอดรถตากแดดไว้นะคะ ลดอุณหภูมิในห้องโดยสารค่ะ แล้วก็ช่วยวอร์มเครื่องยนต์ด้วยค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจรถยนต์ Honda ทุกรุ่นนะคะ สามารถติดต่อที่ Honda Masuk ทั้ง ห้า สาขาได้เลยค่ะ ก่อนจากกันไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Honda Masuk ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ แอนลิซ่าขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย